มีสามนักเรียนไทยแลกเปลี่ยนเขาเล่าอุทาหรณ์นะว่าไปเรียนที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยต้องเจออะไรบ้าง เพราะว่าพวกเขานี่โดน host เนี่ยคุกคามข่มขู่ถึงกับว่าห้ามอาบน้ำห้ามปวดฉี่หลังห้าทุ่มอะไรแบบนี้เลย แล้วก็มีการโดนเหยียดด้วย รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ครับ มีกลุ่มนักเรียนไทยแลกเปลี่ยนที่ไอซ์แลนด์เนี่ยเขาได้โพสต์คลิปอุทาหรณ์หลังจากที่เจอ host host ก็คือเจ้าของบ้านที่เขาไปพักอาศัยด้วยข่มขู่คุกคามจนแทบจะทนไม่ไหวเลย แต่ในที่สุดก็เกินจะทนจะต้องขนของย้ายออกจากบ้านไปเลย เขาบอกว่ามาเรียนแลกเปลี่ยนนะ เจอเจ้าของบ้านประสาทแดก ทั้งดูถูกบูลลี่ข่มขู่ด่าเรา ก็ต้องเก็บของย้ายออกไปนั่นแหละ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ เพราะว่าคนไทยนะไม่ยอมใครอยู่แล้ว เขาว่ามางี้ พร้อมกับมีการถ่ายภาพตอนที่กำลังขนของออกจากบ้านให้ดู ทีนี้เธอก็มาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังครับ บอกว่าเราอะแจ้งมหาวิทยาลัยแล้วนะ มหาวิทยาลัยน่ะกำลังเดินเรื่องไม่ให้คนนี้เป็น host อีกต่อไป ก็คือเป็นเจ้าของบ้านให้นักเรียนแลกเปลี่ยนมาพัก เธอเป็นผู้หญิงครับ เธอกับเพื่อนๆก็เล่าว่าเราสามคนมาเรียนที่ไอซ์แลนด์ และทีนี้ก็ติดต่อ host มา เพราะว่าพวกเราน่ะหากันเอง เป็นผู้หญิงชาวฟิลิปปินส์นะ อายุประมาณ สี่สิบสาม ปี เขาก็ไปเรียนอิตาลีตั้งแต่อายุ สิบแปด แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ไปเหยียบฟิลิปปินส์อีก เป็นชาวเอเชียที่เหยียดเอเชียด้วยกันแบบเห็นๆเลย ในช่วงแรกๆเลยอ่ะ คนที่โดนหนักสุดก็คือคนที่เป็นพี่นะ พี่เขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่มนะ แล้ววันนั้นนะสี่ทุ่มครึ่งลงไปเข้าห้องน้ำ ไม่ได้เปิดไฟด้วยนะ ก็ยังโดนเขาด่าเลย เขาบอกว่าเข้าห้องน้ำอะไรไปนานเกิน เขาดูเวลาอยู่ ถึงขั้นจับเวลาเลยทีเดียว ทีนี้ก็เล่าต่อว่าคนปวดฉี่ทำไมจะต้องมาโดนอะไรแบบนี้ด้วย คือเราไม่สามารถปวดฉี่หลังห้าทุ่มได้เลยเหรอ อันนั้นก็งงมาก ที่สำคัญเขาไม่ให้ทุกคนอาบน้ำ เขาบอกว่าอาบทำไมทุกวัน อ้าว แต่ว่าคนไทยก็อาบน้ำทุกวันใช่ไหม เวลาเขาพูดอะไรทีนี้เขาก็จะใส่อารมณ์กับเราตลอด ไม่เคยที่จะพูดดีเลย นอกจากนี้นะยังชอบปิดไฟตรงบันได แล้วทีนี้พวกเด็กแลกเปลี่ยนเนี่ยก็เคยตกบันไดด้วย ขอบอกก่อนว่าพวกเราสามคนนะจ่ายค่าเช่าบ้านทุกอาทิตย์นะคะ ไม่ใช่ host ที่เราไปขออยู่ฟรี จนในที่สุดก็มาถึงวันที่ตะบะแตกนะ คือทนไม่ไหวแล้ว อยู่ๆเขาก็เดินมาไล่ด่าทีละคน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร เออ ไม่เข้าใจว่าเขาไม่พอใจอะไรเราเนี่ย นอกจากนี้เรายังโดนตอนที่วิดีโอคอลกลับที่บ้านก็คือคิดถึงบ้านนะครับ ก็มีการวิดีโอคอลคุยกัน อยู่ๆเขาก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ด่าเสียงดังมาก ทุกคนที่บ้านนี่ได้ยินหมดเลย ในอีกฝั่งหนึ่งของโทรศัพท์อ่ะ ทั้งแม่ทั้งยาย ก็เถียงอะไรไม่ได้นะ สีหน้าและน้ำเสียงของเขานี่วีนมากๆ แถมเขายังถือวิสาสะเข้ามาในห้องเราแบบไม่ให้ตั้งตัว เข้ามาถ่ายรูปในห้องเราด้วยซ้ำ ตอนที่เราไปเรียนกันเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาเข้าห้องเราเหรอ ซึ่งเขาก็อ้างว่านี่บ้านของเขา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านอาจารย์ก่อนละ เขาให้เรามาอยู่เป็นการชั่วคราว ก่องานเข้าเลย ถ้าใครส่งลูกๆหลานๆไปเรียนที่ต่างประเทศบางทีก็อาจจะเจอคนเหยียด แต่อันนี้อาจจะแปลกหน่อย เป็นคนฟิลิปปินส์ใช่ไหมที่เหยียดชาวเอเชียด้วยกัน อ่ะก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรของเขานะ ที่ให้มีคนมามีเด็กแลกเปลี่ยนมาอยู่ที่บ้านก็อาจจะต้องการเงินไหม หรือว่าเด็กสามคนนี้ไปทำอะไรที่เกินกว่าที่ตัวเองพูดขึ้นมา ก็มีเสียงความเห็นหลายอย่างเลยแตกกัน เขาก็บอกว่าให้เป็นอุทาหรณ์นั่นแหละ เออ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ